เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ อย่าทำให้หมาจนตรอก เพราะมันก็จะกัดคุณแบบสุดชีวิตเช่นเดียวกัน ใครดูหนังเรื่องส่งด่วนไหมครับ ผมมีช็อตที่ผมชอบมาก ไม่รู้ว่าใครชอบช็อตเดียวกับผมไหม ขอสักสามตัวอย่าง ใครชอบช็อตไหนบ้างครับ ช็อตที่รู้ว่าโดนหักหลังใช่ไหมกูจะมาเหยียบหน้ามึง <laughs> โอเค อ่ะมีช็อตไหนภาพวาดใช่ไหมโอเค ผมชอบตอนที่ภาพวาดที่คุณธันนินน่ะ เอามือลูกอ่ะ ไปจิ้มที่กระดาษที่ภาพวาดอ่ะแล้วบอกว่ารู้ไหมว่าทำไมรูปเนี่ยมันไม่แห้ง เพราะรูปเนี่ยมันใช้น้ำมันหมู มันมาจากเด็กที่แบบไม่มีแม้แต่สีอ่ะแล้วสุดท้ายเขาเขาบอกว่าอะไรไหมมันไม่ตายง่ายๆหรอก เพราะความจนทำให้คนต้องคิด คือผมชอบมากเลยช็อตเนี่ยมันลึกมากอ่ะมันคือเรื่องจริงนะครับ ทีนี้เราเราแล้วเราจะควบคุมไอ้ amygdala ได้ยังไงครับ ได้ข่าวเหตุการณ์นี้ไหมครับ ที่วิลสมิธไปตบหน้าเพื่อนเออประกาศรางวัลออสการ์อย่างเงี้ยซีดาน รอบชิงฟุตบอลโลก เหตุผลที่เขาทำเพราะอะไรครับ เพราะเขาโกรธมากไง เพื่อนเนี่ยไปล้อแฟนเขาเพราะแล้วแฟนเขาเป็นมะเร็งไงใช่ไหมซีดานโดนพูดถึงพ่อประมาณนี้นะ ผมจำเรื่องเราไม่ได้ใช่ไหมดูถูกเรื่องที่บ้านแหละ ผมจะบอกว่าอะไรไหมไม่ใช่เราคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่โดน amygdala hijack amygdala hijack คืออะไรครับ hijack คือการปล้น amygdala เนี่ยมันปล้นสมองหน้าคุณน่ะคนระดับโลกก็โดนปล้นเหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่เรา ถามว่าเราจะทำยังไงครับ ให้เราไม่โดนปล้น คุณต้องมีสติ mindfulness เนี่ย สำคัญที่สุดนะครับ